เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้มันหายไปไหน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย scp หนึ่งเจ็ดสาม มันหายไปไหนวะ อืม ประตูยังเปิดอยู่เลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ช่วยฉันด้วย ฉันจังไม่อยากตาย เอ๊ะ โอ้ มันหักคอทุกคนเลยเว้ย เพราะฉะนั้นจะรีบไปดีกว่าก่อนที่ฉันจะเป็นรายต่อไป <coughs> โอ้น้ำมันปืนนี่นะ แต่ฉันคงไม่ต้องใช้หรอก อืม ออกมาจากห้องของ scp หนึ่งเจ็ดสาม แล้ว รู้สึกอากาศดีขึ้นเยอะ ลงมาข้างล่างดีกว่าโอ๊ย ฉันรู้สึกว่ามันขะแม่งขะแม่งมาก โว้หนึ่งเจ็ดสามฉันนายด้วย นายจะไม่หักคอฉันใช่ไหมโอ้โห เงียบกริบ เดินผ่าน มันจะไม่หักคอจริงดิ ไม่ไว้ใจอ่ะ เมื่อกี้นี้มันธรรมดามันต้องมาหักคอแล้วนะ เอาเป็นว่าดวงดีด้วยกัน เอ๊ะเอ๊ะประตูเปิด เปิด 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 อืม ผ่านจากห้องนั้นมาได้ละ น่าจะดีขึ้น ไปไปไป <coughs> อืม เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย ลิฟต์ ฉันรอดแล้ว รอดแล้ว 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 ไหน ปิ้ง อ่า อืม เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนอะ ฮัลโหล ใครอยู่ไหม พวกนายอยู่ไหนกัน อืม ติดตามตอน